เจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ค่าธรรมเนียมศาลใครเป็นคนจ่ายแล้วจะสามารถเรียกร้องจากลูกหนี้หรือจำเลยได้หรือไม่นะครับอันนี้เจ้าหนี้ก็ถามเข้ามานะครับหลายๆเคสที่ผมฟ้องนะครับคดีแพ่งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีเงินกู้หรือคดีแพ่งอื่นๆนะครับผมก็จะอธิบายลูกความอย่างนี้ครับว่าเงินค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยนะครับโจทก์เนี่ยนะครับเป็นคนฟ้องโจทก์ก็ต้องเป็นคนจ่ายก่อนนะครับส่วนค่าธรรมเนียมศาลเท่าไหร่นะฮะอธิบายง่ายๆถ้าเป็นคดีที่ต่ำกว่า 300,000 นะครับทุนทรัพย์ต่ำกว่า 300,000 ค่าธรรมเนียมศาลร้อยละ2แต่ไม่เกิน 1,000 นะครับส่วนที่เกิน 300,000 แต่ไม่เกิน10 ล้านนะครับค่าธรรมเนียมศาลก็ร้อยละ2เหมือนกันครับแต่ไม่เกิน 200,000 นะครับ จำง่ายๆเลยนะครับเช่นฟ้อง1 ล้านนะครับค่าธรรมเนียมศาลก็ร้อยละ2เท่าไหร่ครับ 20,000 ถูกไหม 20,000 ตัวนี้เนี่ยนะครับคุณก็ต้องเอาไปวางศาลวางตอนไหนวางวันที่ฟ้องคดีนะฮะ เวลาฟ้องคดีก็วางค่าธรรมเนียมศาลนะครับแล้วจะขอให้ จำเลยเนี่ยนะครับชดใช้ได้หรือไม่นะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาทนายฟ้องไปเนี่ยนะครับก็ขอไปในท้ายคำฟ้องอยู่แล้วนะครับนอกจาก ขอให้จ่ายเงินค่าเสียหายค่าเงินกู้อะไรต่างๆที่ โจทก์เนี่ยนะครับหรือลูกความได้รับความเสียหายแล้วนะฮะ ก็ขอค่าธรรมเนียมศาลและค่าทนายความไปด้วยค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยถ้าฟังว่าโจทก์ชนะคดีนะครับคนฟ้องชนะคดีเนี่ยนะครับศาลสั่งให้เต็มนะฮะแต่ค่าทนายความเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่เท่ากับการที่คุณว่าจ้างไปข้างนอกหรอกแต่ว่าขอไปได้ส่วนศาลจะสั่งให้เท่าไหร่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะก็ปกติก็สั่งประมาณ 3,000 5,000 10,000 ก็แล้วแต่ดุลพินิจของทางศาลนะครับอันนั้นก็ไม่ก้าวล่วงนะ ก็เป็นเรื่องทางศาลไปอีกทีนึงนะครับ แต่หลักๆนะครับเช่นถ้าฟ้องสมมติว่ายอดหนี้1 ล้านคุณต้องวางค่าธรรมเนียมศาล 20,000 นะครับ คุณก็ จะได้รับจากจำเลยครับ ศาลจะสั่งให้จำเลยจ่ายนอกจากเงินต้นบวกดอกเบี้ยแล้วก็มีค่าธรรมเนียมศาลด้วยนะที่บวก 20,000 ตัวนี้เข้าไปนะฮะ จะเห็นว่าสามารถไปเรียกร้องจากทางจำเลยได้นะแต่ว่าคุณต้องเอาไปวางศาลก่อนนะในส่วนของเงินก้อนนี้ไม่เกี่ยวค่าทนายด้วยนะคนละส่วนกันนะคนละก้อนกันเพราะว่าในการว่าจ้างทนายก็ เงื่อนไขการตกลงเนี่ยก็มักจะบอกอยู่แล้วนะครับว่าค่าทนายความเนี่ยนะฮะ แยกต่างหากจากกันจากค่าธรรมเนียมศาลนะครับค่าธรรมเนียมศาลโจทก์ต้องวางไปก่อนแต่จะได้รับตอนจบคดีนะฮะจากจำเลยนะครับเอาละถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ